เปลี่ยนอีเมลเก่าที่ใช้สมัคร Facebook ให้เป็นอีเมลปัจจุบันกันเถอะค่ะ Facebook ของสร้างเงินในอากาศสร้างมามากกว่า 10 ปีแล้วค่ะ แล้วอีเมลที่ใช้สมัคร Facebook ตั้งแต่แรกปัจจุบันก็ไม่ได้ใช้แล้วจำรหัสผ่านไม่ได้แล้ว แล้วก็เข้าอีเมลไม่ได้แล้วด้วย ซึ่งมันอันตรายมากๆเลยนะคะ ถ้าวันหนึ่งมีแฮกเกอร์เข้ามาแฮ็ก Facebook ของเรา หรือว่าถ้าเราเปลี่ยนเครื่องใหม่แล้วจำรหัสผ่านไม่ได้ เราก็จะไม่สามารถเข้าไปยืนยันตัวตนในอีเมลได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นเปลี่ยนให้เป็นอีเมลปัจจุบันกันเถอะค่ะ ถ้าใครยังเป็นอีเมลเก่าๆที่ล็อกอินไม่ได้ เปลี่ยนมาใช้อีเมลปัจจุบันกันเถอะค่ะ ปลอดภัยกว่า เดี๋ยววันนี้สร้างเงินในอากาศจะพาเพื่อนๆไปเปลี่ยนอีเมลของ Facebook กันค่ะ ตามมาเลยจ้า
ขั้นตอนแรกเข้าไปที่หน้า Facebook ของเราแล้วกดที่ขีด 3 ขีดด้านบนจ้า จากนั้นกดที่รูปฟันเฟืองค่ะ จะปรากฏหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมา กดที่รายละเอียดส่วนตัวค่ะ จากนั้นจิ้มที่รายละเอียดส่วนตัวอีกรอบนึงค่ะ เพื่อนๆเห็นข้อมูลผู้ติดต่อไหมคะ จะมีอีเมลกับเบอร์โทรอยู่ สร้างเงินในอากาศแนะนำว่าให้เพิ่มอีเมลอันปัจจุบันลงไปก่อน ส่วนอีเมลเก่าเพื่อนๆจะลบหรือไม่ลบก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆตามสะดวกค่ะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ